สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมพิชญ์ กาไชยครับ
ค่ะ พัดชา เอนกอายุวัฒน์ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ การแสดงโชว์ชุดตอบแทนคุณผืนดินแม้สิ้นลมหายใจ ซึ่งขับร้องโดยพีทพลแล้วก็ได้ฟังไวโอลินเพราะๆค่ะ จากน้องปรางกนรัตน์ด้วยนะคะ ก็งานจาก Broadcast Television ค่ะ
ใช่ครับ บางระจันนะฮะ โอเคครับ และตอนนี้นะครับก็มาถึงรางวัลประเภทรายการ ส่งเสริมความรู้และศิลปวัฒนธรรมมีคณะกรรมการตัดสินดังนี้ครับ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะต้องขอเชิญผู้มอบรางวัลรายการสารคดีเทิดพระเกียรติดีเด่นค่ะ รองศาสตราจารย์จุมพลรอดคำดีนะคะ ประธานคณะกรรมการตัดสินรางวัลโทรทัศน์ทองคำและผู้เชิญรางวัลค่ะ คุณจีราพัฒน์จงกลสงเคราะห์ค่ะ
ขอเชิญผู้มอบรางวัลรางการส่งเสริมความรู้ทั่วไปดีเด่นครับพันเอกดร.นทีสุกลรัตน์ประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์และผู้เชิญรางวัลคุณกันกุลณัฐปัญญากิตินันท์ครับ
ค่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งรางวัลนะคะ ขอเชิญผู้มอบรางวัลรายการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมดีเด่น คุณธีรชัยรังสีกุลค่ะ กรรมการอำนวยการโทรทัศน์ทองคำแล้วก็ผู้เชิญรางวัลนะคะ คุณกันคนึงเนตรสีทองค่ะ
ขอเชิญประกาศรางวัลครับ
รางวัลรายการสารคดีเทิดพระเกียรติดีเด่นได้แก่ รายการฟ้าห่มดิน
สวัสดีครับ อุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่จะทรง
เชิญประกาศรางวัลเลยครับ
รางวัลรายการส่งเสริมความรู้ทั่วไปดีเด่นได้แก่ รายการทั่วถิ่นแดนไทย
สวัสดีครับ เคยรู้สึกบ้างไหมครับ ถ้ามีความรัก ก็มีความสุข สวยงาม
รางวัลรายการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมดีเด่นได้แก่ รายการกระจกหกด้าน
ขอบคุณนะครับก็ยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลวันนี้นะฮะ มาถึงรางวัลต่อไปนะครับ รางวัลประเภทบุคคลกันบ้างนะฮะประเภทพิธีกรหรือผู้ดำเนินรายการดีเด่นครับ
ค่ะแล้วก็รางวัลประเภทพิธีกรหรือผู้ดำเนินรายการดีเด่นนะคะมีคณะกรรมการตัดสินดังนี้ค่ะ
ครับขอเชิญผู้มอบรางวัลนะฮะผู้ดำเนินรายการชายดีเด่นนะครับรองศาสตราจารย์อรุณีประภาหอมเศรษฐีประธานคณะกรรมการตัดสินประเภทพิธีกรหรือผู้ดำเนินรายการครับและเชิญผู้เชิญรางวัลขออภัยครับคุณวงพัฒน์ตั้งนิยมครับ
ค่ะแล้วก็ขอเชิญผู้มอบรางวัลผู้ดำเนินรายการหญิงดีเด่นนะคะคุณสิริพรวงศ์สวัสดิ์ค่ะรวมทั้งผู้เชิญรางวัลนะคะคุณครินทร์นักร้องจากวง Art Floor ค่ะ
ครับผม ขอเชิญประกาศรางวัลครับ
รางวัลผู้ดำเนินรายการชายดีเด่นได้แก่ คุณจรงศักดิ์รองเดชรายการภัตตาคารบ้านทุ่ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการภัตตาคารบ้านทุ่งนะครับ วันนี้สตังค์จะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้
เสียงปรบมือด้วยครับ เชิญครับ
รางวัลผู้ดำเนินรายการหญิงดีเด่น ได้แก่ กัญญารัตน์ จิระรัชกิจ รายการเซฮาย
พาคุณผู้ชมไปเที่ยวพรุ่งนี้ต่อค่ะ ก่อนที่ติ๊กจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเดินชมความสวยงามของซากุระ
ค่ะขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะมาลุ้นกันต่อดีกว่ากับรางวัลประเภทรายการเพลงแล้วก็มิวสิกวิดีโอค่ะนี่ตื่นเต้นจริง
ครับผม <laughs> ตื่นเต้นจริงนะฮะโอเคครับรางวัลนี้นะครับมีคณะกรรมการตัดสินดังนี้ครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะขอเชิญผู้มอบรางวัลมิวสิกวิดีโอเพลงไทยสากลดีเด่นค่ะคุณจินตนาจุลกะเสวีนะคะประธานคณะกรรมการตัดสินประเภทรายการเพลงและมิวสิกวิดีโอค่ะรวมถึงผู้เชิญรางวัลค่ะคุณเจสสิก้าภาสพันธ์และคุณรัชตะไตโลกะวิชัยนะคะ
ครับผมและรางวัลมิวสิกวิดีโอเพลงไทยสากลดีเด่นนะครับ มีผู้เข้าชิงดังนี้ครับ
รางวัลมิวสิกวิดีโอเพลงไทยสากลดีเด่น ผู้เข้าชิงได้แก่
ยังว่างๆอยู่นะเธอ
เพลงยังว่าง ศิลปินสุกฤตวิเศษแก้ว คำร้องนาโต้ ทำนองนราธิปปานแร่ เรียบเรียง มงคลพัฒน์ทองเรือง ผู้กำกับ ธิติชัยอัครพงศ์พิสัย
ฝากเอาไว้ในกายเธอ
เพลงฝากไว้ในกายเธอ ศิลปินวิโอเลตวอเทีย คำร้องสุรักษ์สุขเสวี ทำนองจาตุรนต์เอมสบุตร เรียบเรียง วิชยะวัฒนศัพท์ ผู้กำกับณัฐพลบุญประกอบ
ไม่
เพลงรักแค่ไหนไม่เคยพอ ศิลปินโดมปกรณ์ลำ คำร้องเป็นเอกเสกสรร ทำนองเรียบเรียง รุ่งโรจน์ผลว่า ผู้กำกับโดมปกรณ์ลำ และกอล์ฟ Why Not Seven
ได้เป็นคนสำคัญที่
เพลงคนสำคัญที่ไม่สำคัญ ศิลปินจีรพัฒน์จงกลสงเคราะห์ คำร้องทำนองเรียบเรียง สรันวงน้อย ผู้กำกับเอกสิทธิ์ตระกูลเกษมสุข
จะรักกัน
ค่ะ ขอเชิญประกาศรางวัลได้เลยค่ะ
รางวัลมิวสิควิดีโอเพลงไทยสากลดีเด่น ได้แก่
ฝากไว้ในกายเธอ
ยินดีด้วยนะครับกับผู้ได้รับรางวัลทุกคนเลยนะครับยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจแล้วกันนะครับให้กับทุกผลงานเลยครับ
ใช่ค่ะ เป็นรางวัลที่น่าชื่นใจสำหรับพวกเราอยู่แล้วด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
ลำดับต่อไปค่ะ ขอเชิญพบกับการแสดงชุดเพรีก้องล่า เทพเทวาแซ่ซ้องจากเพชรจรัสแสงค่ะ
และตอนนี้เราขอส่งมอบหน้าที่ให้กับพิธีกรคู่ต่อไปเลยครับสวัสดีครับ